สวัสดีครับท่านผู้ชม คลิปนี้ ผมพาท่านผู้ชม มาดูหลวงพ่อโสธรรุ่นแรก พศสองสี่หกศูนย์ ข้างเลื่อยแจกกรรมการ นะครับพระเหรียญนี้เป็นเหรียญหลักล้านนะครับ รุ่นนี้จะมีสองพิมพ์ คือพิมพ์เหรียญเสมา นะที่อยู่ในมือผมนะฮะ และพิมพ์เหรียญอาร์ม เป็นเหรียญปั๊ม เนื้อพระจะต้องมีความตึงแน่น นะครับเนื้อพระมีความตึงแน่นนะฮะ และเนียน เส้นสายต่างๆในองค์พระ ติดคมชัดมาก เช่น พระเกศ พระเกศนะครับเป็นรูปยันอุณาโลม ลักษณะคล้ายเปลวเพลิงเห็นไหมฮะ ไปลักษณะเหมือนคล้ายเปลวเพลิง คมผิวสะบัดเลย หรือรูปเม็ดพระศกที่ติดกันนะครับรูปเม็ดพระศกที่ติดกัน นะครับ จะเห็นเป็นเม็ดนูนๆขึ้นมา นี่นะฮะ ตลอดจน ลักษณะเหมือน มีปิ่น เนี่ยปิ่นปักตรงนี้นะฮะขวางเป็นเส้นเล็กๆนะฮะด้านนี้นะฮะ ส่วนขอบด้านบน นะครับด้านบนซ้ายเห็นไหม จะมีเส้น เหมือนเส้นแซมขึ้นมานะฮะในช่องที่หนึ่งช่องที่สอง ช่องที่สี่แล้วก็ใต้ช่องที่ห้า ส่วนมุมขวาก็จะมี เส้นแซมนะครับช่องนี้นะฮะเส้นแซม แล้วก็ที่เหรียญปลอม ทำค่อนข้างยากก็คือจะมีเส้นวิ่ง สองเส้น นะฮะจากตรงนี้ นะฮะมาหาจุดๆนะครับวิ่งต่อกันมาถึงตรงนี้ อีกหนึ่งเส้นคือจากตรงนี้ลากมาตรงนี้ ครับจะมีสองเส้น แล้วก็จะมีเส้นติ่งโผล่ขึ้นมาตรงนี้นะตรงเม็ดกลางเห็นไหมครับโผล่มาจาก เส้นหลักโผล่ขึ้นมาหนึ่งเส้น แล้วก็ใต้สอเสือ ตรงนี้นะฮะใต้สอเสือเนี่ยจะมีเส้น วิ่งมาที่หูหรือพระกันข้างขวาขององค์พระ เห็นนะครับ ตรงนี้นะฮะ แล้วก็ ตรงฐาน ตรงฐานตรงนี้จะต้องมีเม็ดเนื้อเกิน นะครับ ของแท้ต้องมีทุกองค์นะฮะเม็ดเนื้อเกิน ส่วน เส้นขอบ นะจะมีเส้นขอบบางๆที่วิ่งไปตามซุ้ม นะฮะ ตรงนี้นะครับถ้าตะแคงดีๆเนี่ยแล้วใช้แว่นขยายสูงๆเนี่ยจะเห็นเป็นเส้นๆ แต่จะไม่ต่อเนื่อง นะฮะ จะไม่ต่อเนื่อง บางจุดก็ชัดบางจุดก็จะไม่ค่อยชัด นะครับนี่คือบริเวณด้านหน้า ส่วน หัวสระเอ หัวสระเอนะครับ หัวสระเอนะฮะ มาดูหัวสระเอ หัวสระเอตรงนี้นะครับ มีเส้นแตก นี่ถ้ามีเส้นแตก ตัวนี้ก็มีเส้นแตก นะ มีเส้นแตก ตรงปลายเส้นโอ้ของปลอมเลียนแบบยากมาก แล้วก็ ใต้งองู ใต้งองูนะครับตรงนี้นะฮะ เห็นไหมครับ จะมีเส้นวิ่ง มาตรงแขนซ้ายขององค์พระนะครับเส้นเล็กๆตรงนี้นะฮะ เนี่ยจะมีเส้นวิ่ง นะครับนี่คือด้านหน้า อันนี้ลองมาดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังเนี่ยสังเกตง่ายๆเลยก็คือ จะมีเนื้อปิ้นจากในหู นะครับจะมีเนื้อปิ้นออกมาตรงนี้นะฮะ เส้นปลายยันเนี่ยเกือบถึงตรงรูเจาะเลย แล้วจะมีเส้นซ้อนตรงนี้ เนี่ยเส้นเล็กๆข้างในตรงนี้นะฮะจะมีเส้นซ้อน ตรงนี้นะครับ ปลาย ปลายยันตัวแรก จะมีเส้นตรงนี้นะครับ วิ่งขึ้นไปข้างบนหนึ่งเส้นวิ่งลงข้างล่างหนึ่งเส้นเป็นแฉกเป็นแฉก นะครับ ด้านในตัวอักษร ด้านในตัวอักษรนะครับ จุดไฮไลท์สำคัญก็คือตรงนี้เห็นไหมครับจะเป็นเส้นกากบาท นี่นะครับเห็นไหมครับ เป็นเส้นกากบาท ส่วนด้านข้าง ด้านข้างนะครับ ด้านข้างจะเป็นข้างเลื่อย นะฮะ เป็นข้างเลื่อย โดยเฉพาะตรงร่องหยักตรงนี้นะฮะ ทุกเหรียญเนี่ยเกือบจะเหมือนกันเลยก็คือจะมีรอยรอยข้างเลื่อยตรงนี้สองขีด ตรงนี้นะฮะ ตรงนี้ นะครับเป็นข้างเลื่อย ของปลอมทำได้นะครับแต่ไม่ค่อยเหมือน ซึ่งเป็นฝีมือของ ช่างที่เลื่อยสมัยโบราณกับช่างปัจจุบันเนี่ยเลื่อยจะต่างกัน เห็นไหมครับจะเห็นว่าตรงร่องนี่จะมีเส้น ฝั่งนี้จะชัดมาก ราคาเช่าหาปัจจุบันนี่ นะครับของแท้นี่เกือบห้าล้านบาท นะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ